สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งนะครับ ซึ่งมีความเข้มข้นสูงในการที่จะนำไปผลิตจุลินทรีย์จิตอาสา ชนิดน้ำและนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แรงบันดาลใจ ที่ลุงอ๊อดจะต้องทำจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งเนี่ยนะครับก็เกิดจากหลายสาเหตุที่สำคัญคือครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับ ท่านมีโครงการจังหวัดสะอาดนะครับซึ่งได้เชิญลุงอ๊อดไปเป็นวิทยากรที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแล้วก็นำผลงานไปโชว์ในครั้งนั้นนะครับท่านได้บอกลุงอ๊อดว่าอย่ายอมแพ้ต้องบอกชาวบ้านให้ทำให้สำเร็จนะลุงอ๊อดนะครับตอนนี้เราได้สูตรอีกอย่างนะครับคือการผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ และไปสถานที่ในประเทศไทยได้ทุกๆที่ทุกๆจุดเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ จุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งผลิตง่ายและมีประโยชน์สูงสุดในการที่จะนำไปผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดน้ำเพื่อไปทำฟาร์มประโยชน์ ได้มากมายเลยนะครับแรงบันดาลใจของการทำจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งจำนวนมากนี้นะครับก็เกิดจากฟาร์มปฐมเกษตรนะครับฟาร์มปฐมเกษตรนั้นเขามีเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่ผลิตไบโอแก๊ส ผลิตไฟฟ้าใช้ได้ทั้งฟาร์มนะครับ ซึ่งจะมีแม่พันธุ์หมูถึง สองพัน กว่าตัว เขาสามารถผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดน้ำเนี่ยนะฮะออกเป็นจำนวนมากแล้วก็ดับกลิ่นแล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็นในฟาร์มหมูนานาประโยชน์นะครับด้วย ปริมาณขี้หมูมันมีจำนวนมากเหลือเกินนะครับทางฟาร์มอยากจะ ขยายจุลินทรีย์จิตอาสา ชนิดน้ำให้ได้มากทางใจ ลุงอ๊อดจึงแนะนำให้ผลิตจุลินทรีย์ชนิดแห้งออกมาเพราะว่าถ้าเราผลิตจุลินทรีย์ชนิดแห้งตัวนี้ออกมานะครับแล้วเราโรยไปโดนน้ำจุลินทรีย์ที่มีความเจือจางก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์ที่มีความเข้มข้นภายในหนึ่งวัน ซึ่งทันเวลากับการใช้ในฟาร์มหมูนะครับด้วยเหตุนี้นะครับทางคุณสว่างกับคุณสวัสดิ์ทางฟาร์มหมูจึงเดินทางมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ผลิตจุลินทรีย์ชนิดแห้งได้เป็นผลสำเร็จและไปดำเนินการด้วยเป็นผลสำเร็จขั้นแรกนะครับจุลินทรีย์ตัวนี้สามารถไปกำจัดตะกันตะกอนขี้หมูที่ตกค้างในท่อน้ำทิ้ง เขามหัศจรรย์มากคือท่อน้ำทิ้งตอนนี้สะดวกโล่งเลยน้ำขี้หมูไหลสะดวกมากก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ในเบื้องต้นอย่างง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้น ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นข้าวนานาชนิดนะครับส่วนหนึ่งได้มาจากการส่งมอบนะครับเอานำมาให้จากคุณคุณสว่างนะครับได้เดินทางมาที่บ้านลุงอ๊อดมาเรียนรู้แล้วลุงอ๊อดก็มอบข้าวให้เขาฟรีๆเลยห้ากิโลไป วันรุ่งขึ้นเขาตอบแทนโดยการขับรถเอาข้าวมาคืนลุงอ๊อดสิบห้ากิโลแต่เป็นข้าวให้ไก่กินนะครับซึ่งมีราคาถูกนั่นคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะครับคือเป็นข้าวที่มีประโยชน์หลายๆอย่างรวมกันเพราะฉะนั้นเราจึงได้ข้าวมาข้าวที่มีต้นทุนถูกนะครับจึงนำมาทำจุลินทรีย์ชนิดแห้งซึ่งวันนี้เราจะสอนครับการทำจุลินทรีย์ชนิดแห้งนะครับวัตถุประสงค์สำคัญก็คือจะต้องมีหัวเชื้อตรงนี้นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดแห้งเป็นแม่แบบซึ่ง มันผสมไปด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่หมักมาเป็นปีซึ่งลุงอ๊อดนำมาผสมแล้วผสมด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์แท้ๆต้นแบบอันนี้นะครับอยู่มาเป็นปีแล้วนะครับวิธีการนำข้าวนานาชนิดเทใส่กระมังเลยครับ อ่าเทใส่กระมังเลยนะครับ ตักเทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวรำข้าวปลายข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับข้าวนะที่เหลือๆที่มันราคาถูกๆนะครับเทใส่ถังเลยนะครับ อ่า ไอ้ตรงนี้คือข้าวสามสีได้มาฟรีของอาจารย์เกษณีปทุมสุวรรณนะฮะแกให้มาในงานวันเกิดก็นำมาโดดนี่ข้าวเหนียวที่เหลือเทเร็วๆเลยครับอ่าแล้วก็นู่นข้าวที่เหลือนะครับเทลงไปเลยนะครับ อ่าให้ไวหน่อยนะครับเวลาอย่าให้เกินห้านาทีที่เหลือข้าว ข้าวสารที่มีอยู่ ข้าวสารให้ถูกๆเทลงไปเลยครับ อ่าเทลงไปเลย หนึ่งเราได้ข้าวแล้วนะครับ อ่าสองทำไมรู้ไหมครับเรานี่ครับเรานำหัวเชื้อโรยลงไป ผสม หัวเชื้อโรยลงไปผสม หัวเชื้อโรยลงไปผสมเท่านี้เองครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเรานำหัวเชื้อเข้มข้นที่ลุงอ๊อดจะแจกคู่กันนะอย่างเมื่อวานนี้ลุงอ๊อดไปที่ฟ้าใสรีสอร์ทไปพบกับประธานดอนตูมที่นั่นนะครับลุงอ๊อดได้มอบจุลินทรีย์ชนิดแห้งไปถุงใหญ่ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ตัวนี้ทำไมรู้ไหมครับนี่ครับ ราดไปดูสำคัญคืออย่าให้แฉะแต่ให้มันแห้งภายในวันเดียว วันรุ่งขึ้นถ้ามันแห้งอ่ะคนผสมเลยครับคนผสมเลยใช้มือก็ได้ใช้นี่ก็ได้ใช้ได้หมดฮะอ่า ง่ายๆแค่นี้เองครับผู้ชมหนึ่งต้องมีหัวเชื้อ ชนิดแห้ง สองต้องมีหัวเชื้อเดิมแท้ที่มีบาซิลลัสซับซิลิสไมโครโนมาไตโคเรฟาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ในนี้นานาชนิดมียาคูมีน้ำข้าวหมากมีน้ำมะพร้าวมีน้ำแอร์ มี อี เอ็ม ทุกอย่างรวมเป็นเรียกว่าจุลินทรีย์จิตอาสานำข้าวนะครับนำมาผสม เห็นไหมครับข้าวเนี้ยจะดูดซับเอาไว้ พร้อมกับได้เชื้อจากนี่ด้วย ข้าวจะดูดซับดูดซับชั่วโมงเดียวแห้ง กลายเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้ง พริบตาเดียวนะครับหลังจากนี้เก็บไว้หนึ่งอาทิตย์เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ จำไว้นะครับว่า เมื่อจุลินทรีย์ พบกับ จุลินทรีย์ชนิดแห้ง และพบกับข้าวเขาก็จะทำการ เข้าไปทำงานอยู่ในเมล็ดข้าวเหล่านี้นะครับเขาจะไปทำงานอยู่เมล็ดข้าวเหล่านี้แล้วเขาจะดูดน้ำที่ชื้นๆเนี่ยให้แห้ง เพียงแต่ว่าเรามีเวลามากลับกอง ในช่วงแรกเขาก็จะซึมจนแห้งหมด อีกสองวันต่อมานะครับเมื่อเราเห็นมันแห้งดีแล้ว ท่านก็ทำไมรู้ไหมครับท่านก็นำน้ำใส่ลงไปอีกครับ เพื่อให้เขาได้เชื้อแรงขึ้นแรงขึ้นทำแบบนี้เรื่อยๆจนฝาข้าวจะฟูที่สุดที่สำคัญคืออย่าให้แฉะต้องให้แห้งภายในเดือนเดียวภายในวันเดียวเคล็ดลับเห็นไหมคนอย่างเงี้ยฮะหมั่นมาดูท่านไม่ต้องตกใจนะครับถ้าท่านแฉะเมื่อไหร่เขาจะปล่อยความร้อนแล้วร้อนมากเลยนะครับเราห้ามไม่ให้เขาแฉะเขาจะไม่แฉะเพราะอะไรครับเขาจะซึมไปในเมล็ดข้าวเลย แต่ถ้าท่านไม่คนไม่กลับนะครับมันจะเกิดไตรโคเดอร์มาขึ้นเขียวปัดเลยเราไม่ต้องการครับเราไม่ต้องการไตรโคเดอร์มาเราต้องการให้เขาเป็นมิตรสหายกันเรียกว่าจุลินทรีย์สหะอยู่ในนี้นะครับแล้วท่านปล่อยคนอย่างเงี้ยนะครับวันสองวัน มันก็จะแห้งสนิทพอแห้งสนิทปั๊บท่านก็ใส่บรรจุโหลบรรจุซองเก็บไว้ได้นานแสนนานตลอดไปถ้ามีเยอะมันจะกลายไป อี เอ็ม บอลเลยนะครับ ถ้ามีเยอะโรยไปตามโคนต้นไม้กลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินและอีกสารพัดที่ท่านจะต่อยอดได้อีก ที่ลุงอ๊อดต้องมาพูดแบบนี้คือทดลองแล้วทดลองเล่า ตอนแรกยังไม่กล้าเปิดเผยเกิดแรงบันดาลใจจากฟาร์มหมูเกิดแรงบันดาลจากผู้ที่ไม่สะดวกในการจะนำจุลินทรีย์ไป พื้นที่เชียงใหม่ยะลาภูเก็ตต่อไปนี้ ท่านนำจุลินทรีย์แห้งนี้ขนไปเป็นตัน ต้นทุนก็ต่ำเมื่อใดที่เราเจอข้าวน้ำท่วมข้าวถูกมาผลิตจุลินทรีย์ตรงนี้ซะ ดินที่บ้านท่านจะร่วนซุยขยะจะไม่มีหนอนขึ้นกลิ่นเหม็นก็จะไม่เกิดอีกต่อไป ท่อน้ำเสียที่ส่งกลิ่นเหม็นจะหมดไปเหมือนสถานที่แห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ข้างล่างใต้เป็นอุโมงค์ส่งกลิ่นเหม็นมากเมื่อนำจุลินทรีย์ชนิดน้ำราดลงไปในท่อน้ำทิ้งทุกวันนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นอีกเลยครับส้วมบ้านใครเหม็น กลิ่นเหม็นจะหมดไปและส้วมท่านจะไม่เต็มอีกเลยไม่เชื่อท่านถามนายกสมพิษนะครับนายกเทศบาลตำบลกำแพงแสนนะครับที่นั่นเคยส้วมระเบิดมาแล้วส้วมแตกมาแล้วครับได้จุลินทรีย์ตัวนี้จัดการถ้าเรียบราบไม่มีปัญหาอีกเลย มีแหล่งพิสูจน์โดยเฉพาะท่อน้ำทิ้งกำนันวสุปยาพานิชครับกำนันตำบลศาลายา ท่านมีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นของท่อระบายน้ำทิ้งที่หน้าบ้านท่านซึ่งเป็นท่อระบายน้ำทิ้งแบบมีฝาเปิดและมีตะแกรงเหล็กอยู่มันส่งกลิ่นเหม็นมารบกวนมากเลยท่านนำจุลินทรีย์ชนิดน้ำราดลงไปปัจจุบันนี้กลิ่นเหม็นหมดทั้งศาลายาแล้วเป็นผลงานของท่านวสุปยาพานิชครับกำนันแหนบทองแล้วคุณพลอยนิสานะครับตอนนี้กำลังไปช่วยวัดไร่ขิงท่อน้ำทิ้งจากวัดไร่ขิงส่งกลิ่นเหม็นมากเลยทุกคนไม่คงไม่ค้าปล่อยน้ำลงท่อปรากฏว่าตอนนี้กำลังนำจุลินทรีย์จิตอาสาของเราไปราดให้กับวัดไร่ขิงจะได้เป็นวัดที่หอมใครมาไม่มีกลิ่นเหม็นจากท่อแล้วยังมี ผลการทดลองอีกเยอะแยะมากมายนะครับชมได้ใน YouTube จุลินทรีย์จิตอาสานำข้าวนะครับตอนนี้เราสอนแล้วนะครับเห็นไหมข้าวเริ่มแห้งแล้ว อ่ะคนไปคนไป แล้วแห้งเร็วมากเลยครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยนะครับเขาจะดูดซึมดูดซึมอะไรล่ะดูดซึมน้ำจุลินทรีย์แล้วไปขยายจุลินทรีย์ที่นิดแห้งดึงจุลินทรีย์ออกมาร่วมกันเพราะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าเป็นเป็นจุลินทรีย์จิตอาสานำข้าวที่ครบถ้วนกระบวนความมีทั้งหัวเชื้อสองหัวเชื้อแล้วทำไมจะต่อหัวเชื้อไม่ได้ในเมื่อมันกินแป้งเป็นอาหารเราไม่ต้องมีความรู้อะไรมากครับเราว่ามันผลสำเร็จมันคืออะไรเราไม่ต้องไปสูตรไปถอดสูตรนักวิทยาศาสตร์มากมายไก่กองว่าจะมีอะไรมันได้ผลจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองน้ำเหม็นๆราดมากินเหม็น แค่นี้ท่านรู้แค่นี้พอขยะที่หนอนขึ้นหนอนไม่ขึ้นขยะที่เหม็นดับกลิ่นในพริบตา แค่นี้พอใจไหมครับส่วนสูตรทางวิทยาศาสตร์พูดไปก็เหนื่อยเปล่าเพราะมีนักวิทยาศาสตร์เขาทำกันเยอะอยู่แล้วลุงอ๊อดเป็นผู้น้อยเอาผลปฏิบัติการเร่งด่วนนะครับตอนนี้เราได้แล้วจุลินทรีย์ชนิดแห้ง ปล่อยให้เขาแห้งงี้ก่อนครับสักวันหนึ่งพรุ่งนี้มาลาลาดน้ำแบบนี้เรื่อยๆเขาจะฟูขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนฉ่ำไปด้วยจุลินทรีย์ ยิ่งทำมากเชื้อยิ่งแรงมากแล้วทำไมรู้ไหมครับถ้าท่านมีข้าว กระบะนี้จะกลายเป็นสามกระบะสามกระบะจะกลายเป็นหกกระบะหกกระบะจะเป็นเก้ากระบะเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันง่ายเหลือเกินครับแล้วติดตามผลติดตามผลการทดลองต่อไปนะครับ ครับ เชื่อได้ว่าทุกบ้านนะครับน้ำซาวข้าว ต้องทิ้งกันทุกบ้าน นะครับเอาละครับเอาน้ำซาวข้าวเทใส่นี่นะครับเราจะไปทำเป็น น้ำจุลินทรีย์กันนะครับ นี่คือน้ำซาวข้าวต้องทิ้งกันทุกบ้านนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นร้านอาหารนะครับมหาศาลเลยครับท่านผู้ชม นี่คือน้ำซาวข้าวต้องทิ้งแต่เราไม่ทิ้งนะครับต่อไปนะครับนี่คือน้ำแช่ข้าวเหนียวนะครับที่เราต้องแช่ข้าวเหนียวก่อนที่จะนำไปนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงใช่ อ่านะครับอ่ะนี่โลเดียวนะครับน้ำแช่ข้าวเหนียวเนี่ยเทปกติต้องเททิ้งกันทุกบ้าน โดยเฉพาะที่ภาคอีสานนะครับ เทกันทุกครอบครัว แต่ถ้าร้านขายข้าวเหนียวส้มตำนะครับโอ้โหยิ่งเยอะเลยครับ เอาละครับเราได้น้ำแล้วนะครับน้ำตัวนี้ mindset เปลี่ยนจากน้ำทิ้ง เป็นน้ำจุลินทรีย์ซะท่านผู้ชมครับข้างล่างนี้นะครับคือน้ำสาวข้าวทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเอาออกตรงนั้นแล้วเปิด ยกให้ทุกท่านดูนะฮะ เนี่ยนะครับคือน้ำสาวข้าวน้ำล้างก้นหม้อน้ำแช่ข้าวเหนียวที่มีมหาศาลแต่แต่ละวันนี้เยอะมากแต่มันกลายเป็นน้ำจุลินทรีย์แล้วนะครับเพราะว่ามีหัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่ที่ก้นถังเราจึงใช้ตัวนี้ไม่ได้ในการทดลองจุลินทรีย์ชนิดแห้งนั้นเราจึงจำเป็นต้องใช้ตัวนี้เดี๋ยวไปทำการสาธิตด้วยจุลินทรีย์ชนิดแห้งกันครับ ท่านผู้ชมเราได้น้ำซาวข้าวน้ำแช่ข้าวเหนียวตั้งตรงนี้เลยนะครับ เราจะเปลี่ยน Mindset น้ำทิ้งตัวนี้นะครับให้เป็นน้ำจุลินทรีย์จิตอาสาที่มีประโยชน์ในการดับกลิ่นกำจัดน้ำเสียบำรุงต้นไม้ทำให้ขยะไม่เน่าไม่เหม็นกลายเป็นดินคุณสมบัติเขาเยอะมากตอนนี้เขาจะเป็นน้ำสาวข้าวธรรมดาไม่มีจุลินทรีย์นะครับตอนนี้นะครับเราได้ผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งได้มากมายเหลือเกินครับตอนนี้เราใส่ขวดโหลไว้ที่ศูนย์การเรียนรู้เยอะมากนะครับและทยอยแบ่งปันความรู้และแจกให้กับประชาชนนะครับนี่คือจุลินทรีย์จิตอาสา ชนิดแห้งท่านจะเห็นว่ามีลักษณะเขียวๆนั่นคือไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มามีคุณสมบัติครบถ้วนเลยครับซึ่งประกอบไปด้วยข้าวนานาชนิดนะครับที่สำคัญก็คือเราได้สปอนเซอร์จากฟาร์มหมู ปฐมเกษตรนะครับท่านนำนำข้าวเลี้ยงไก่นะ ซึ่งประกอบไปด้วยข้าวนานาชนิดมีเศษกรวดเศษดินด้วยซึ่งเป็นราคาถูกนะครับท่านนำมาให้ลุงอ๊อดกระสอบหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะประมาณสิบห้ากิโลทำให้ลุงอ๊อดเนี่ยสามารถผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งได้มากมายเลยนะครับตัวนี้ครับทีนี้ เราเราจะทำยังไงกับจุลิ น้ำสาวข้าวตรงนี้ครับก็แค่นำจุลินทรีย์ชนิดแห้ง นะครับมาโรยเท่านี้เอง เท่านี้เองครับ เดี๋ยววันรุ่งขึ้น เขาก็จะเริ่มมีฝ้าขาวขึ้นสุดท้ายเขาก็จะกลายเป็น จุลินทรีย์น้ำ จิตอาสาน้ำข้าวไปนะครับ ง่ายไหมครับ แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถ ผลิตจุลินทรีย์ ชนิดแห้งตัวนี้ ส่งไปทั่วโลกได้นะครับเดี๋ยวลุงก็จะสอนวิธีการผลิตจุลินทรีย์ชนิดแห้งเราทำกันอย่างไรนะครับ ไก่เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่ะ
อ๋อ
แต่
เออ
คนกรุงเทพไม่รู้จักเนาะ รำข้าวไม่ใช่
ได้เหรอรำข้าวมาเป็นเชื้อ
นั่นนี่ไง
ได้อาจารย์
ได้เหรอ
นี่อาจารย์บอกได้
บอกได้ผมถามแกแล้ว
รำข้าวเป็นอาหารอย่างดีเลยล่ะ
อ๋อ
รำ
ตอนนี้
โดย
ข้าวถูกกว่า
แต่ตอนนี้
เฉพาะ
ข้าวอีก
ซื้อรำข้าวมันถูกกว่าเอาไว้ให้ไก่ให้นก
แต่นี้ตามบ้านเราตามบ้านคนเราไม่มีเราไง
เออ
เราไปซื้อรำข้าวมา
รำข้าวถูกกว่าข้าวสารเยอะเลย
ไปก็ซื้อ
เราไปซื้อรำข้าว
ใช่ใช่
เพราะว่าสารตั้งต้นคือแป้ง
อันนี้ไลฟ์ไลฟ์เลยนะ
ถามแล้วคือแป้งอะไรที่มันเป็นแป้ง
ใช้รำ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะเรากำลังจะสาธิตวิธีการทำ จุลินทรีย์จิตอาสาชนิดแห้งนะครับ
ถ่ายให้อาจารย์ไหมอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องถ่าย
เพื่อให้นะ
ให้ให้ให้ทางนี้ส่งให้
เอาบรรยายไปเลยนะเพื่อให้ชาวบ้านได้นำมาเป็นเครื่องมือในการ
ค่ะ ถ่ายค่ะ
กำจัดน้ำเสียในชุมชน นนทบุรีนี่อำเภออะไรฮะ
อำเภอเมืองฮะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
จังหวัด ตำบล นนทบุรีและสถานแห่งนี้คือลงร้าน
ครับ
บ้าน
เป็นร้านอาหารเป็นบ้านร้านสวนฮะ
บ้าน
บ้านสวนเป็นร้านอาหารด้วย
อ่าเป็นร้านอาหาร
อ่าโอเคครับเริ่ม เดี๋ยวกล้องนี้นะ เอาข้าวเทใส่นี้ให้หมดเลย
ครับ
หนึ่งต้องมีข้าว
ครับ
ยิ่งข้าวแบบนี้ยิ่งดีมากคือข้าวหลายๆอย่าง
ไลบรารี
ข้าวหลายๆอย่างยิ่งดี
ของแพง ดีมากแพง
เป็นแป้งเป็นลำได้นะครับ
สามอย่างเลยทั้งหอมทั้งเสาให้ไลบรารี
ไม่น่าเชื่อฮะได้หมด เห็นไหม
ชั่วโมเอา
คราวนี้แหละ
ตะหลิวตะหลิวอะไร
ถึงผมจะตายไปก็ยังอยู่
ครับ
อ่าต่อไป
ใส่ไม่พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
มาคน อันนี้อีกค่ะ
อ่า เอาพร้อมยาง
มันก็แค่นี้มั้ง
ครับ
ถ่ายนะต่อไป
เอา
จะใส่
เหมือน
หัวเชื้อใส่
อีกไหม
เดิมฮะใส่อะไร
ใส่หัวเชื้อเข้าไป
ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดแห้งเป็นต้นแบบแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนี่เก็บกลับบ้าน
ให้เข้าเฉยๆ เป็นหัวเชื้อ
ทำไมรู้ไหมครับลำดับต่อไป นี่ดีกว่า
หัวเชื้อน้ำครับ
นี่แหละ ใส่ไปเลยครับแค่นี้พอ
ใส่ให้พอหมาด
นิดเดียว
อ่าเพราะมัน
หมาดพอมันจับ
อืมให้หมัด
เพราะอ่า มันจะปล่อยความร้อนออกมามากเพราะนั้น เพราะนั้นทำไมรู้ไหม พรุ่งนี้เติมอีกเติมให้เราสะใจมันจะฟูขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเม็ดจะเหมือนเหมือนข้าวสุกอ่ะขึ้นเรื่อยๆ แค่นี้เองครับแค่นี้เอง อาทิตย์เดียวใช้ได้แล้ว
ใส่น้ำนิดเดียว
แล้วทำไมรู้ไหมอีกอาทิตย์หนึ่ง
แม่แม่
อีกอาทิตย์หนึ่งกะละมังนี้ ทำเป็นอีกสามกะละมังเหมือนเดิม
อ๋อคลุกแบบนี้เอานี่ไปผสมหน่อยเดียวเอง
ใช่ ครับแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้
เนี่ยแล้วมันจะเม็ดฟูแบบ
เรา เราจะเอาตรงนี้มาใช้กรณีที่เราพบว่าจุลินทรีย์มันไม่ไม่แรงเนี้ย
อันนี้มันจะแรงกว่า
พบ หยิบมือหนึ่งใส่ไปในตุ่มปุ๊บเลยแรงมากนี่
แล้วเอานี่ใส่ไปเลยในนั่นได้ไหม
เปลืองแต่ก็ได้ฮะได้
แต่มันโหมันเปลืองถ้า
แต่
คือ
ใส่
มันเปลือง
เราต้อง
ไปตุ่มก่อนนะ
ไม่นั่นนะ
ลงทุนข้าวสารไง
ตุ่มผมมีเยอะเดี๋ยวต้อง
อันอันนั้น
แต่
ใส่ตุ่ม
ไม่ต้องลงทุน
แต่ถ้ามีข้าวเยอะดีเลย
ซื้อหลังข้าวหรือซื้อข้าวที่ปกติ
อ่าใช่ฮะถ้าพูดถูก
ข้าว
ลำข้าวได้นะครับลำข้าว
ข้าวรำข้าวข้าว
มันเหมือนกับ อี เอ็ม บอลน่ะ
อ่า
แต่มันดีกว่า
อืมครับ
เอาคล้ายๆ อี เอ็ม บอลเป็นคนละสูตรกันจ้ะ
อ่ามันดีกว่าแบบ
แต่อันนี้มันดีกว่ามันธรรมชาติ
ทำง่ายกว่าทำง่าย
เนี่ยให้มัน